ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะชาวเกษตรกรทุกท่านเลยนะคะพบกับช่อง Mommyteenews นะคะที่มาเล่าข่าวให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำเลยเนาะโดยเฉพาะเรื่องปากเรื่องท้องนะคะเรื่องนี้ Mommyteenews ต้องมาเล่าให้ทุกท่านฟังเป็นประจำอยู่แล้วค่ะคลิปนี้นะมาตามคำเรียกร้องมีหลายคนถามมาบ่อยมากเลยนะคะในเรื่อง ความคืบหน้าของไร่ละ500รอบ2นะคะเงินช่วยชาวนานั่นเองที่ทุกคนก็ถามมาว่ามันจะได้ไหมมันไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วนะคะวันนี้ Mommyteenews ไปติดตามข่าวนี้มาให้เลยค่ะเป็นการสัมภาษณ์กรรมการบริหารข้าวชัดๆเลยว่าไร่ละ500รอบ2ไปถึงไหน เมื่อไหร่จะจ่ายจะได้ไหมหลายคำถามเดี๋ยวเรามาฟังคำสัมภาษณ์ของท่านเลยนะคะ แหล่งข่าวคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินะคะก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอัตราสนับสนุนไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่วงเงิน 5.6 หมื่นล้านบาทที่นบค.ได้อนุมัติตั้งแต่ 18 มิถุนายน 63 เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ว่าจะส่งเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่นะคะทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ก็พร้อมที่จะจ่ายทันทีแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะก็ต้องยอมรับว่าในขณะนี้รัฐบาลมีรายจ่ายหลายด้านที่จะเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนที่ไม่ใช่อาชีพชาวนาเพียงอาชีพเดียว แหล่งข่าวกล่าวว่านะคะสำหรับวาระการประชุมในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้จะมี 3 วาระในการประชุมคือการขอเพิ่มวงเงินประมาณโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบที่ 1 นะคะก็คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ประกันข้าวเนี่ยจะได้เฮก็รอบนี้นะคะส่วนวาระที่2นะคะจะของงบประมาณจ่ายเงินอุดหนุนให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ปรากฏว่ามีเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินอีกจำนวนมากเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องแจ้งเพื่อทราบได้แก่สถานการณ์ข้าวโลกไทยรายงานผลการดำเนินการยุทธศาสตร์ข้าวไทยและรายงานผลการดำเนินการระบายข้าวคงเหลือในคลังสินค้า อย่างไรก็ดีนะคะเมื่อผ่านที่ประชุมนบค.แล้วเงินที่ขออนุมัติเพิ่มประกันรายได้ที่ไม่เพียงพอจะต้องเข้าที่ประชุมครม.ซึ่งชาวนากว่า 4.5 ล้านครัวเรือนก็ต้องจับตาเงินช่วยชาวนา 500 รอบ 2 ว่าจะส่งเข้าที่ประชุมครม.ด้วยหรือไม่นะคะเพราะตอนนี้แหล่งข่าวก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าจะมีเรื่องนี้เราต้องติดตามกันต่อไปเลยยังไงนะคะก็คือนบข.เนี่ยเขาอนุมัติเรียบร้อยแล้วแหละแต่สิ่งที่มันยังค้างอยู่ก็คือถ้า กระทรวงการคลังยังไม่ได้ยื่นเรื่องนี้เข้าไปที่มติครม.ก็จะไม่มีทางได้อนุมัตินะคะ คือการจะได้เงินมาก็ต้องเกิดจากกระทรวงการคลังนะคะให้ครม.อนุมัติก่อนซึ่งเขาจะเอาเข้าอนุมัติวันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามข่าวกันเลยเดี๋ยว Mommy Teenews จะมาเล่าให้ฟังนะคะยังไงไม่อยากพลาดคลิปดีๆก็รีบกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้นะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Teenews ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ